คือสวยมากคือคือปลามันไม่ใช่แค่สายชนิดเดียวอ่ะเข้าใจปะ
อืมหลายชนิด
มันหลายชนิดมากๆแล้วคือแบบมันเยอะเยอะจนแบบการที่เรามาถ่ายรูปแบบว่ามีสเปซมีพื้นที่ที่กว้างแล้วแบบเราต้องสื่อสารกับตัวแบบนะฮะแนะนำให้ใส่ small talk หรือว่า บลูทูธนะครับ คือเราต้องเราต้องระมัดระวังมากๆนะครับด้วยตึกเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็น้ำมันก็เยอะด้วยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถ่ายๆไปวันนี้เราอยู่กับโชแปงนะครับดาราศิลปินช่องวันสามสิบเอ็ดนะเป็น New Gen นะครับผมโชว์มาจากละครเรื่องอุ้มรักเกมลวงนะฮะบทบทอะไรนะ
นนท์
เออบทนนท์ครับผมคือตอนนั้นเรตติ้งดีมากเลยเอ้ย
ได้ดูหรือเปล่าเนี่ย
ดูดิดูเฮ้ยเรานอกเรื่องเว้ยตอนนี้เรานอกเรื่องมากๆเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างร้างนิวเวิลด์นะครับผมแต่ว่าพูดถึงประวัติของเขาก่อนนะครับประวัติของห้างร้างนิวเวิลด์อันนี้คือคือเขาเรียกว่าวังมัจฉาครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาต่อเติมแล้วแบบคือห้างโครงสร้างมันไม่รองรับมามันก็เลยถล่มลงมาเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ปิดไปพอปิดไปปุ๊บตามกาลเวลาฝนตกน้ำมันก็ขังอยู่ข้างล่างทำให้ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาไม่เขารำคาญยุงอ่ะยุงมันเยอะมากๆเว้ยเขาก็เลยมาเอาปลามาปล่อยหลายชนิดมากๆจนกลายเป็นวังมัจฉาขึ้นมาครับผมคือในรูปรูปใน
เออ ใช่
YouTube ไม่ใช่ไม่ใช่ YouTube รูปในข่าวใน YouTube เออนั่นแหละเออใน Google เออนั่นแหละครับ <laughs> คือสวยมากคือคือปลามันไม่ใช่แค่สายชนิดเดียวอ่ะ
อืมหลายชนิด
เข้าใจปะ มันหลายชนิดมากๆแล้วคือแบบมันเยอะเยอะจนแบบโหเสียดายคือตอนนั้นเรายังเด็กเด็ก
เด็ก
เด็กใช่เด็ก พวกเรายังเด็กอ่ะเราก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็โอเคครับต้องระมัดระวังอย่างมากครับผมถึงได้เอาโชว์มาเอาโชว์มาเพราะอะไรเพราะว่าเอาพ่อโชว์มาด้วยพ่อครับขอเสียงหน่อยครับถึงเราจะโตเกินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบรรลุนิติภาวะแล้วแต่ว่าด้วยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามีผู้ใหญ่มาด้วยมันจะอุ่นใจกว่านะฮะไปถ่ายรูปกันดีกว่าเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดมากๆนะครับ Yeah.
สะท้อนแบบพอดีเลยอ่ะ
คือเราต้องเราต้องระมัดระวังมากๆนะครับด้วยตึกเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็น้ำมันก็เยอะด้วยนะฮะก็ใครที่คิดที่จะมาก็ต้องติดต่อไปก่อนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดต่อทางไหนเรามาติดต่อดาบหน้าเลยฮะก็เสี่ยงดูดันเข้าได้ครับไปเราไปดูแถวๆนู้นกันคือจริงๆมันครับซูมขนาดนี้ครับ คือมันมุมมันถ่ายรูปเยอะจนเราไม่ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรยังไงแล้วอะ
เออคือทุกมุมมันได้หมดอ่ะ
เออทุกมุมมันแทบจะถ่ายได้หมดเลยเนาะ
เออ
อย่าไปอย่าเข้าไปลึกมาก วางเบอร์ดิ
วิว วิวไปเลย วิวอะกลัวชิบหาย
สุดท้าย
สูงอ่ะ มาดูดิ
แล้วก็ไปต่อสักที่ อะไรครับว่าไงครับ การที่เรามาถ่ายรูปแบบว่ามีสเปซมีพื้นที่ที่กว้าง แล้วแบบเราต้องสื่อสารกับตัวแบบนะฮะ แนะนำให้ใส่ small talk หรือว่า บลูทูธ นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องตะโกน พอตะโกนไปปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่ง ฮะ อะไรนะ เอ้ยอย่างงี้อย่างงี้เพื่อน อะไรนะ ดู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 โชว์ ดูนะ นี่นะ เออเออเออ ตากล้องครับ ถ่ายรูปให้หน่อยครับ เฮ้ยจอร์จี นายอยากได้เรือของนายคืนไหม โอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากช่องทางติดต่อ ช่องทางติดต่อของโชว์หน่อย เอา
อ๋อ
ชื่อ ไอจีอะไรก็ว่าไป
อ่าชื่อ ไอจีก็ C H O P I N N นะครับ at โชไป
อ่า แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้โชว์ก็จะมีละครทางช่องวันสามสิบเอ็ดอีกอีก กี่เรื่อง
สองเรื่อง
สองเรื่องนะฮะรอติดตามมาดูแล้วอย่างที่ผมบอกไปใครที่อยากจะมาที่นี่เอาผู้ใหญ่มาด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดต่อเจ้าของก่อนนะครับ ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่านะฮะตอนนี้เวลาเราก็ครบกำหนดแล้วนะครับ เราต้องรีบออกแล้วนะฮะโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมเอ้ยอย่าลืมไปติดตามดูรูปในเพจ Facebook ที่ช่องทางเพจชื่อ
ถ่ายๆไปเถ๊อะ
Yes นั่นแหละครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลืม มึงลืม มึงลืม
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า